หนูตายในฝาบ้าน เมื่อสองสามวันนี้ได้ยินเสียงมันร้อง ร้องร้องหยุดหยุดข้ามวันข้ามคืน เช้าวานเริ่มเหม็น ตกค่ำกลิ่นเข้มจึงเฉลียวใจ ค่ำเกินกว่าจะตามใครมางัดฝาเอามันออกไป คืนนี้ความฝันจะกรุ่นร่ำด้วยกลิ่นความตาย ตอนสายคนงานมาช่วยงัดฝา ซากลูกหนูสี่ตัวใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดเดียว แม่มันกัดเข้าไปคลอด กัดกรอดกรอดทุกคืนอยู่เป็นเดือน มันลากถุงพลาสติกมากหลายเข้าไปรองเป็นรัง อุตส่าห์ซุกซ่อนในที่ที่มั่นใจว่าลูกรักจะปลอดภัย วันก่อนเราเห็นแมวคาบหนูตัวใหญ่ ทิ้งลูกมันให้รอให้ร้องอยู่ในที่ปลอดภัย แล้วก็ตายในที่ที่ปลอดภัย ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ถ้าไม่เน่าจนส่งกลิ่นก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเคยมาอยู่ในโลกนี้ เคยมาเกิดมาหิว มาคอย มาร้อง มาตาย